ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการสาระน่ารู้จะนำพาท่านทั้งหลายไปรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งที่มีบทบาทในการฟื้นฟูพุทธสถานในประเทศอินเดีย ท่านผู้นี้เป็น นายพลเป็นวิศวกรเป็นนักโบราณคดีได้มีส่วนฟื้นฟูพุทธสถานที่ถูกลืมไปแล้วในอินเดียให้เป็นที่รู้จักอีกครั้งหนึ่ง คนอินเดียได้รู้จักพระเจ้าอโศกมหาราชได้รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เพราะอาศัยท่านผู้นี้ได้ฟื้นฟูกลับขึ้นมา ท่านก็คือนายพลเซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิ่งแฮม เรื่องราวของคันนิ่งแฮมนั้นได้เคยนำเสนอไปแล้วในรายการท่องโลกพุทธศาสนาตอนที่ 3 คราวนี้จะนำเสนออีกครั้งในรายการสาระน่ารู้ตอนที่ 21 ในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาที่ยาวนานในอินเดียมีบุคคลสำคัญที่มีส่วนสนับสนุนพุทธศาสนามากมายแต่ที่โดดเด่นนั้นขอคัดมา 4 ท่านนั้นก็คือ 1. พระเจ้าอโศกมหาราช ท่านผู้นี้เป็นผู้สร้างพุทธสถานทั่วทั้งประเทศอินเดียเนปาลปากีสถานและอัฟกานิสถานด้วย 2. พระถังซัมจั๋งชาวจีนเป็นผู้บันทึกเรื่องราวพุทธศาสนาในอินเดียประมาณพ.ศ. 1173 3. alexander Cunningham เป็นผู้ขุดค้นทางด้านโบราณคดีและยืนยันความมีตัวตนของพุทธศาสนาในอินเดีย 4. ดร.บาบาสาเหบอัมพิดกาเป็นผู้เผยแผ่พุทธศาสนานำชนชั้นจันทานหันมานับถือพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่ง พุทธศาสนาในอินเดียนั้นนับตั้งแต่สมัยพุทธกาลเป็นต้นมาก็ได้เจริญรุ่งเรืองตามลำดับแต่ก็มีช่วงที่ตกต่ำบ้างในบางยุคบางสมัยในยุคที่กษัตริย์นับถือศาสนาอื่นก็พยายามเบียดเบียนพุทธศาสนาในทุกวิถีทาง พุทธศาสนาดำรงอยู่ในชมพูทวีปจนกระทั่งถึงพ.ศ. 1700 เศษก็ล่มสลายลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก นับตั้งแต่นั้นมาพุทธสถานก็ถูกทิ้งร้างไปภายหลังคนก็ได้เข้าไปยึดครองทำเป็นที่ทำกินสร้างบ้านสร้างเรือนพุทธสถานบางแห่งก็ถูกชาวบ้านสร้างบ้านสร้างเรือนครอบทับ บางแห่งก็รื้อถอน จนเสื่อมสภาพบางแห่งก็สร้างเทวาลัยครอบ บางแห่งก็สร้างมัสยิดทับ บางแห่งก็สร้างโรงเรียนบางแห่งชาวบ้านก็ยึดเป็นที่ดินส่วนตัวไป จวบจนอินเดียถูกปกครองโดยอังกฤษตั้งแต่พ.ศ. 1300 เศษเป็นต้นมา แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็เริ่มปรากฏขึ้นเมื่อมีบุรุษท่านหนึ่งได้เดินทางมาจากลอนดอนแล้วก็มาทำงานให้กับบริษัท East India Company ซึ่งเป็นบริษัทอังกฤษที่เป็นบริษัทเอกชนและก็ได้เข้ามายึดครองอินเดียในยุคนั้นท่านผู้นี้ก็คือ alexander Cunningham นั่นเอง alexander Cunningham เกิดวันที่ 23 เดือนมกราคม 2358 หรือค.ศ. 1814 ที่กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร บิดานามว่าอลัน คันนิงแฮม เป็นกวีที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น คันนิงแฮมเองก็ได้รับพรสวรรค์การบันทึกบทกวีจากบิดาด้วย มีพี่น้อง3คนก็คือฟรานซิส โจเซฟ และปีเตอร์ โตขึ้นมาก็ได้ไปเรียนในโรงเรียนใกล้บ้านนั้นก็คือโรงเรียนพยาบาลคริสต์จากนั้นก็เข้าสู่โรงเรียนเตรียมทหารในขณะที่อายุ 17 ปี เรียนอยู่ 2 ปีก็สำเร็จ พ.ศ. 2376 หรือค.ศ. 1833 ขณะอายุ 19 ปีจึงได้เดินทางมาทำงานที่อินเดียกับบริษัทอีสต์อินเดียก็ได้ติดยศร้อยตรี เขาเริ่มสนใจทางด้านประวัติศาสตร์โลกโดยเฉพาะโลกตะวันออกวันหนึ่งได้พบหนังสือการเดินทางไปยังตะวันตกของพระสงฆ์จีนในสมัยโบราณหนังสือนี้ชื่อว่ามุ่งสู่ตะวันตกหรือ Journey to the West คำว่าตะวันตกในที่นี้หมายถึงอินเดียนั่นเองซึ่งอยู่ทางตะวันตกของประเทศจีนเป็นเรื่องราวของพระสงฆ์จีนนามว่าพระถังซัมจั๋งได้เดินทางมาอินเดียในยุคนั้น เขาจึงเกิดความสนใจในหนังสือเล่มนี้มากต่อมาเมื่อมาอินเดียแล้วก็ได้รู้จักกับเจมส์ปรินเซปนักอักขรวิทยาโบราณของอินเดียนักวาดภาพนักสะสมโบราณวัตถุต่อมาเจมส์ปรินเซปนี้ก็เป็นเลขานุการสมาคมเอเชียซึ่งมีนโยบายในการเก็บสะสมโบราณวัตถุของชาติไว้และต่อมาก็มีการจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยเจมส์ปรินเซปนี่เองเป็นผู้อ่านจารึกพระเจ้าอโศกได้เป็นคนแรกคันนิงแฮมเองก็ได้รับอิทธิพลจากท่านผู้นี้หลายอย่างด้วย พ.ศ. 2380 หรือค.ศ. 1837 ขณะอายุ 23 ปี ก็ได้สำรวจและขุดค้นพุทธสถานที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่แสดงธรรมครั้งแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาก็ได้พบพระพุทธรูปโบราณวัตถุเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว พ.ศ. 2393 หรือค.ศ. 1890 ขณะอายุ 36 ปี คันนิงแฮมก็ได้สำรวจและขุดค้นพุทธสถานที่สารจีและบริเวณรายรอบ ก็ได้เขียนบันทึกเรื่องราวการสำรวจไว้ชื่อว่าพินสาโทเป คันนิงแฮมยังได้บันทึกเรื่องราวของพุทธประวัติและการตกต่ำของพุทธศาสนาในอินเดียไว้ในหนังสือเล่มนี้ด้วยพ.ศ. 2404 หรือค.ศ. 1861 ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการกรมโบราณคดีของอินเดียคนแรกและต่อเนื่องมาจนกระทั่งเกษียณอายุมีขาดช่วงบ้างนั้นก็คือพ.ศ. 2408 หรือค.ศ. 1865 เพราะรัฐบาลอังกฤษที่ปกครองอินเดียในยุคนั้นยุบหน่วยงานนี้เนื่องจากตัดงบประมาณลงต่อมาก็มีการฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งในปีพ.ศ. 1413 หรือคริสตศักราช 1870 เขาจึงได้ชื่อว่าเป็นบิดาทางด้านโบราณคดีของอินเดียมาจนถึงปัจจุบันนี้ ในโอกาสที่พวกเราได้เดินทางมาเกาะอังกฤษจึงไม่พลาดที่จะมาเยี่ยมบุคคลสำคัญท่านนี้ การเดินทางของเราก็ได้รับความสะดวกสบายโดยมีท่านอาจารย์พระมหาทรงศักดิ์โชติปัญโยเปรียญธรรม8ประโยคศิษย์เก่ามจรวิทยาเขตขอนแก่นท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดไทยเซาเอ็นหรือวัดสมเด็จพระมหาธีราจารย์ทางตะวันออกของกรุงลอนดอนเป็นผู้นำทางมีอุบาสิกาสองท่านก็คือโยมแหลมโยมแพทย์อำนวยความสะดวก เราก็นั่งรถไฟโผล่ที่สถานีรถไฟเคนเซลกรีนจุดหมายปลายทางนั้นก็คือสุสานที่ชื่อว่าเคนเซลกรีนนั่นเอง เมื่อออกจากสถานีรถไฟใต้ดินเคนเซลกรีนแล้วพวกเราก็เดินทางต่อถนนหนทางที่กรุงลอนดอนนั้นสะอาดสะอ้านมาก ฟุตบาทก็เป็นฟุตบาทจริงๆซึ่งไม่เหมือนบ้านเราฟุตบาทนี่บางทีกลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวจากนั้นก็เดินทางมาที่ซุ้มประตูขนาดใหญ่ที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพ เดินเข้ามาด้านในท่านทั้งหลายเกิดความตะลึงพึงเพลิดเนื่องจากว่าแม้ที่นี่อาตมาจะเคยมาครั้งหนึ่งแต่ว่าก็เกิดอาการงงเนื่องจากว่าสุสานที่นี่นั้นมีคนเสียชีวิตที่มาฝังไว้ที่นี่มากกว่า 300,000 ท่านเลยทีเดียว จำนวนมากมายมหาศาล จนแทบไม่มีพื้นที่ว่างเป็นสุสานขนาดใหญ่มากๆเลยทีเดียวเดินหามาพอสมควรก็ไม่เจอ ในที่สุดก็เลยมีฝรั่งท่านหนึ่งจึงได้ขอโอกาสสอบถามแกก็ให้คำตอบในที่สุดเราจึงได้คำตอบว่าสุสาน alexander Cunningham นั้นต้องอยู่ในบริเวณนี้ชายผู้นี้นี่เขียนไว้ว่าเดวิดวิงแฮมว่าอย่างนั้นก็ทำงานอยู่ที่นี่เราจึงเดินไปเดินมาในที่สุดก็เลยได้เจอสุสานของคันนิ่งแฮมกว่าจะหาได้ลำบากเหลือเกินเลยทีเดียวนี่ถ้าไม่ตั้งใจจริงนี่คงจะไม่มา ผลงานของคันนิ่งแฮมที่ฝากไว้เป็นอนุสรณ์ให้กับคนรุ่นหลังได้ค้นคว้านั้นก็คือการขุดค้นที่สารนาถพ.ศ. 2380 พินสาโทเปหรือสถูปสารจีพ.ศ. 2394 หุบเขาลาดักพ.ศ. 2397 รายงานการสำรวจทางด้านโบราณคดีพ.ศ. 2404 ถึงพ.ศ. 2421 รวม 16 เล่ม ภูมิศาสตร์ของอินเดียโบราณ พ.ศ. 2414 จารึกโบราณของอินเดีย พ.ศ. 2420 จารึกของพระเจ้าอโศก พ.ศ. 2420 สถูปภารหุต พ.ศ. 2422 หนังสือศักราชของอินเดีย พ.ศ. 2426 เหรียญตราของอินเดีย พ.ศ. 2434 และ มหาโพธิ พ.ศ. 2435 ซึ่งเป็นเล่มสุดท้ายก่อนที่เขาจะเสียชีวิต คันนิ่งแฮมในฐานะผู้อำนวยการกรมโบราณคดีของอินเดียจำเป็นจะต้องสำรวจพุทธสถานทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นพุทธสถานเท่านั้น ในบรรดาศาสนสถานทั้งฮินดูพุทธเชนและมุสลิมนั้นดูเขาให้ความสำคัญกับพุทธสถานเป็นกรณีพิเศษ เขาเขียนไว้ในบันทึกว่าสาเหตุก็เนื่องจากว่าพุทธสถานนั้นไม่มีใครดูแล ไม่เหมือนกับอีก3ศาสนาที่มีศาสนิกยังมีอยู่มากมายในอินเดียเขาจึงเป็นตัวแทนของชาวพุทธศึกษาค้นคว้ารักษาจนเหลือสภาพมาถึงปัจจุบันนี้ การเดินทางสำรวจพุทธสถานในพ.ศ. 1404 นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะไม่มีถนนลาดยางให้เราได้ขับรถสะดวกสบายรถไฟก็เพิ่งจะก่อสร้างเป็นบางสายทางเท่านั้น ก็ต้องอาศัยม้าและช้างเป็นหลักโดยมีคนติดตามเพียงเล็กน้อย ไข้ป่าก็ชุกชุมเสือสัตว์ป่าก็มากมายที่รบกวนการเดินทางอยู่ตลอดเวลา เขาได้ค้นพบพุทธสถานมากมายโดยยึดเอาบันทึกของพระถังซัมจั๋งมาเป็นเข็มทิศในการสำรวจตามทิศทางที่ระบุไว้ซึ่งก็ตรงกันเกือบทั้งหมดเลยทีเดียว โดยมีบันทึกของพระอาจารย์ฝ่าเซียนซึ่งเป็นพระสงฆ์จีนอีกรูปหนึ่งที่เดินทางมาอินเดียพ.ศ.
1243 และบันทึกของพระอาจารย์อี้กิงที่เดินทางมาพ.ศ. 1214 เป็นเข็มทิศในการเดินทางเพิ่มเติมด้วย โบราณสถานทางพุทธศาสนาที่เขาภาคเพียรสำรวจและขุดค้นจนกลายเป็นมรดกโลกนั้นมีทั้งหมดอยู่ 4 แห่งในอินเดียและปากีสถาน 1 ก็คือสถูปสารจี 2 พุทธคยา 3 นาลันทา และ 4 ตักกศิลา คันนิ่งแฮมเสียชีวิตในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2436 หรือคริสตศักราช 1893 รวมอายุ 79 ปี ศพถูกฝังไว้ที่สุสานเคนเซลกรีนกลางกรุงลอนดอน อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในภาพขณะนี้ บรรยากาศของสุสานนั้นก็เงียบสงบดี มีสุสานของผู้ที่เสียชีวิตมากมายเป็นจำนวนเรือนแสนเลยทีเดียว เป็นการยากมากที่เราไม่รู้ที่ตั้งนั้นจะเดินทางมาพบเอาง่ายๆในทางพุทธศาสนา แม้บุคคลจะถวายข้าวเพียงทัพพีหนึ่ง ก็ยังระลึกนึกถึงบุญคุณของบุคคลนั้นๆ เช่นพระสารีบุตรได้ระลึกนึกถึงพราหมณ์ ชื่อว่าราธะเคยถวายข้าวทัพพีหนึ่ง พระพุทธองค์ก็ได้ทรงยกย่องและให้พระสารีบุตรนั้นได้ให้การอุปสมบทแก่ราธพราหมณ์ ในขณะที่คันนิ่งแฮมนั้นแม้ไม่ใช่ชาวพุทธไม่เคยใส่บาตรแต่งานที่เขาทำนั้นยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก เพราะเป็นการฟื้นฟูพุทธศาสนาโดยองค์รวม ให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ชาวอินเดียได้ลืมไปอย่างสนิทถึง 800 ปี เราจึงเป็นตัวแทนชาวพุทธมาขอบคุณท่านผู้นี้ โดยการมอบดอกไม้ให้บางท่านมองว่าในฐานะผู้รุกรานฝรั่งนั้นไม่ควรจะได้รับการยกย่องใดๆแต่ในทางพุทธศาสนานั้นเราควรจะต้องแยกแยะไม่ควรเหมารวม มิเช่นนั้นเราก็คงจะไม่เห็นคุณความดีของใครๆเลยในโลกนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอเจริญพร
ได้ยน ทั่วทุกแห่งหน มนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอร่ามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไปทั่วในนคราและป่าดงดอน
ชาวมหาจุลานบนอบบูชา มหาจักริน เทิดองค์ภูมิน มหารา